ไม่อยากธุรกิจพังเพราะคำพูด ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้เบอร์มือถือมีเลขอะไรบ้าง รายการเทปนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim เจ็ดแปดเก้าได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือ ในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับท่านที่ฝากข้อความมาทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการ วันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกมาคือคุณสุจิตราเพศหญิง อายุ หกสิบห้า ปี อาชีพแม่บ้าน เบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ห้าแปด อยากทราบว่าเบอร์นี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณไก่ขอบอกแบบนี้นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่เสียมากๆเลยค่ะ คือไม่ต้องคิดอะไรมาก เปลี่ยนเบอร์มือถือเลยดีที่สุด ใช้เบอร์แบบนี้มีเงินเท่าไหร่ ไม่มีเหลือเก็บ เงินรั่วไหลออกหมดไม่มีเหลือการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง และยังส่งผลให้เป็นคนใจร้อน หูเบา ชีวิตหนีไม่พ้นการถูกนินทาว่าร้าย ถูกโกง ถูกหักหลัง และต้องให้ระวังดีๆนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เพราะเบอร์นี้ส่งผลชัดเจนในเรื่องของเนื้องอก มะเร็ง โรคเกี่ยวกับระบบหัวใจ และก็โรคทางเดินหายใจ สำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องของการใช้เบอร์มือถือผิดแล้วธุรกิจพังเพราะคำพูด ท่านที่ทำธุรกิจคงทราบกันดีว่าเรื่องของคำพูดเป็นสิ่งสำคัญมาก การทำธุรกิจที่มีวาจาเป็นทรัพย์ถือว่าวิเศษสุดค่ะ และในเบอร์มือถือของท่านที่ทำธุรกิจห้ามเด็ดขาดที่จะมีเลขเหล่านี้นะคะ ตัวแรกเป็นเลขสามตัวติดกันนะคะ คือหมายเลขสามสี่สาม ชุดที่สองคือสี่สามสาม ชุดที่สามคือสี่สามแปด และก็ชุดสุดท้ายคือแปดสี่สามค่ะ เพราะเลขกลุ่มนี้เป็นเลขกลุ่มที่ทำให้ธุรกิจพังเพราะคำพูด ใช้แล้วส่งผลให้พูดอะไรก็ขัดหูคนฟัง เข้าข่ายเป็นคนปากเสียทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม จากการที่น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในการเจรจาธุรกิจทุกอย่างควรจะง่าย กลายเป็นยากค่ะ กลายเป็นเสียโอกาสดีๆไปเพราะคำพูด หากมีเลขกลุ่มนี้ในเบอร์มือถือ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเช็คเบอร์มือถือด่วนว่ามีเลขกลุ่มนี้หรือไม่ ถ้ามีเปลี่ยนด่วนเลยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ ท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กดไลค์แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ข้อที่สอง แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า หากชีวิตมนุษย์มันจะเรียบง่าย เราคงไม่ต้องเริ่มต้นชีวิตด้วยการร้องไห้เมื่อตอนลืมตาดูโลก หากวันนี้เป็นวันที่ยากของท่านใด คุณไก่ขอส่งกำลังใจให้ผ่านมันไปได้โดยง่ายนะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim เจ็ดแปดเก้าได้เลย